ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับไนท์แล้วก็ วันนี้นะคะเราจะพาทัวร์ที่มหาลัยวันแรกนะอันที่จริงเนี่ยเป็นวันที่2ของการเปิดเทอมนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานไนท์ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ใช่เมื่อวานสิอันที่จริงเราเปิดเทอมตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะแต่ว่า ก็คือถ่ายนั่นแหละแต่ว่าแบบคลิปมันไม่ดีเนาะไนท์ก็เลยแบบว่าอยากจะนำเสนอใหม่นะคะแล้วก็วันอังคารเราก็ปิดเทอมไม่ใช่ปิดเทอมที่ปิดการเรียนการสอนนะคะก็เลยมาเริ่มวันพุธใหม่ก็เลยพามาทัวร์เลยจ้าวันนี้นะคะเราเรียนที่ตึกนานาชาตินะคะทุกคน ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ เก่ง เร็วๆค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อปลายค่ะใบเตยค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะหนู
น้องพิมพ์กดลิฟต์ไม่ได้
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องพิมพ์
นี่นะคะเราก็เข้ามาในลิฟต์แล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะคะซึ่งเราก็มาเรียนตึก
ลิฟต์เปิด
อันนี้ตึกนานาชาติใช่ไหม
เดินไปเลยค่ะ เดินลงไปเลยค่ะ
Amazing นิดหนึ่ง Amazing ตรงที่ว่าเฮ้ยมันอยู่กันค่อนข้างครบเว้ย ไม่ไปไหนเลยเว้ย นะคะจะให้ไปไหนเหรอคะไม่มีที่ไปเหรอนะคะกลัวว่านะด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเปลี่ยนใจ ไม่เรียนแล้วสายท่องเที่ยวเอาน้องไนท์มาแล้วเหรอคะ เขียนสักครึ่งหน้าเนาะก็เขียนครึ่งหน้า
รู้สึกไงบ้างคะเรียนวันนี้คาบแรก
รู้สึกว่าอาจารย์ใจดีมากค่ะแล้วก็แบบเรียนแบบชิลๆได้พบปะกับเพื่อนๆ
อาจารย์ให้ทำอะไรบ้างคะ
อาจารย์ให้เราเขียนความรู้สึกแบบดูรูปภาพแล้วก็ว่าให้อธิบายแต่ละรูปภาพ
ก็คืออาจารย์ให้เหมือนกับเขียนว่ารูปภาพแต่ละรูปเหมือนของรูปไหนเนี่ยสะท้อนอะไรถึงตัวเราบ้างเนาะใช่ไหมของแกได้รูปอะไร
ฉันได้รูปผู้หญิง ว่าให้เราอธิบายว่าสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเราค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนของเรานะคะ
คือเดิมมนุษย์สัมพันธ์ดี
ทำอะไรอยู่คะ
เรียนค่ะ
ทำไมตาลอยจังเลยอะน้องน้องมองก็น้องต้องมองก็ตรงนี้นะ
น้องน้องง่วงน้องง่วง
เป็นไงบ้างคะเรียนวันนี้
ง่วงค่ะ
คือ
อย่าลงนะแม่
ทุกคน ง่วงไหมคะ
ง่วงค่ะ
อาการยังไงคะไหนเล่าสิ
ไม่
ตาจะปิดแล้วหรือเปล่า
ตาจะปิดจะอยู่ตรงบนที่นอนแล้ว
ตอนนี้หัวใจอยู่บนที่นอนนะคะตอนนี้
นะคะเราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะก็รู้สึกว่าหน้าเป็นสีเหลืองมากเลยนะคะทุกคน ก็เรียนกี่ชั่วโมงนะเมื่อกี้
สี่
4 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปพักกินข้าวเที่ยงกันนะคะแล้วก็ไปเรียนคาบตอนเย็นนะคะประมาณ3 โมงใช่ไหม ถึงกี่โมงนะแก
ตีห้า
3 โมงถึงตี 5นะคะทุกคนแล้วก็ วันนี้อาจจะไปเดินตลาดนัดวอลคอด้วยนะคะ ว้าย ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินกันในเซเว่นนะคะได้เป็นอะไรจ๊ะ
ไม่ได้เป็นข้าวไก่กระเทียมกับ แฮม
อันนี้ก็ได้เป็นข้าวผัดนะคะแล้วก็เป็นพวกไก่ทอดอะไรแบบนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่านะคะอะไรบ้างจ้าวันนี้
กินซาลาเปาค่ะแล้วก็ ขนมนี่ค่ะ
ไหนดูดิ เอว26อก35นะคะกินอะไรคะ
กินแบบมันเผือก
เผือกใช่ไหมคะ หนาวมาก
727. 728.
Dayapha, my name is Brai. I'm from Krabi. 19 years old. After 10 years, I will be a beautiful and perfect woman.
Okay.
ลิสายังคุณเชา My nickname is Lisa. I'm come from
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็มืดแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกันนะบ้างคะเรียนนี้
วันนี้มีความสุขมากค่ะ
เรียนเป็นไงบ้างคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
บ๊ายบายหน่อยเร็วๆ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับหอนะคะ ทุกคน ตอนแรกว่าจะไปฟิตเนสกันนะตอนนี้ก็คือปฏิเสธแล้วนะคะ
ตอนแรกจะไปโวโค
ใช่ตอนแรกว่าจะไปวอคอนไหมคะ
เปียกขนาดนี้ไปยังไงคะ
โอเค ไม่ไปดีกว่าเนาะก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ ที่ไนท์มาเข้าบ่อยนะคะ ทุกคน เป็นฟิตเนสในมอของเรานะคะ ของนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับหอกันนะคะ เย้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็น vlog ที่แบบว่าไนท์อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็แบบ เน้นบรรยากาศในห้องเรียนมากกว่านะคะ ก็ไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่นะคะสำหรับสัปดาห์แรกของเทอมที่2นะคะ สำหรับวันนี้นะคะไนท์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ